วันนี้เราจะเสนอเมนู ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่บ้านนะครับนะ
มันเป็นไก่บ้าน
ผัดเผ็ดไก่บ้านอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับนะ อยู่ใน ฟาร์มค้ำคุณครับ ค้ำคุณฟาร์มเนาะ กำลังซี่กระโพดอยู่นะครับยามแรงนะครับ นี่เมนูเด็ดของเรา ปลาไหลหนึ่งกิโลกรัม ไซส์แบบสวยๆเลยนะครับ อันนี้ปลาไหลหั่นเสร็จแล้วนะจะไปรวนครับ เชฟมาจากกรุงเทพเลยครับผม เชฟกระทะอะไรนะ ทานด้วย
รั่ว รั่วจริง
นี่จะตำพริกแกงผัดเผ็ดปลาไหลแล้วก็ผัดเผ็ดไก่บ้านครับ ตอนนี้อยู่ที่ ค้ำคูณการเกษตร จุดจวด
นี่ ปลาไหลนะครับเมื่อคืนน้องไปหามาในท้องนานะครับผม เอามารวนก่อนนะครับ จะจากสูตรของเชฟกระทะรั่วนะครับผม
หลังจากที่รวนปลาไหลเสร็จครับผมก็รวนไก่ต่อครับ
ไก่บ้านครับไก่บ้าน เลี้ยงเลี้ยงเองกับมือครับ
อือหือ อือหืออันนี้พริกแกงครับจัดๆเลยครับ
พริกแกงนะครับพริกแกงเราตำเองนะครับ แล้วก็ผัดให้หอมนะครับแล้วไก่ที่เรารวนนะครับลงนะครับ แล้วก็เราจะผัด แล้วก็ตุ๋นให้มัน ดูนะครับโอ้โห เรามาปรุงเครื่องนะครับผมซอสนะครับ ซอส ผงชูรสนะครับนิดหน่อยนะครับใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อยตัดน้ำตาลนิดนึงนะครับเพื่อความกลมกล่อม อืมอร่อยมากเราจะใส่ ใบมะกรูดนะครับ กะเพรานะครับ ลงไปจุกๆเลย ใส่ พริกไทยสดนะครับลงไป โอ้ หอมครับ เอาสวยร้อนๆเด้อ แซ่บ สุดที่เหรอ
นี่ผัดเผ็ดไก่เสร็จเรียบร้อย
ใช่
จัดจานมาครับผม บึงซี่นะครับ
พริกแกงเราตำเองนะครับพริกแกงเราตำเอง
เบิ้งความเด้งของปลาไหลนะครับวะ ตัวบักไงนะครับอันนี้ห้าตัวโลครับผม ปลาไหลนานะครับ อันนี้เชฟมาจาก ที่ไหนนะครับ
เออลัสเวกัส
อือหือลาสเวกัสอยู่อันนี้ตีหลังซิดเนี่ยตี
เชฟกระทะรั่วนะครับ เชฟกระทะรั่วนะครับไม่ใช่เชฟกระทะห้างนะครับผม ต้องขอขอบคุณนะครับตึงคนหลังเขานะครับผม ที่หาสรรหามาให้นะครับโอ้โหน่ารักมากนะครับน้องคนนี้ พอหอมเสร็จปุ๊บปลาไหลลงไปนะครับปลาไหลซึ่งปลาไหลเนี้ยเราลวนไว้แล้วนะครับ โอเคนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ
ฝั่งนี้เผาปลาครับผม ฝั่งนู้นผัดปลาไหลครับวันนี้เป็นเชฟเผาปลาครับ ปลานิลเนาะ บรรยากาศทุ่งนาเลยครับนะ มาทำกับข้าวให้เท่าแก่กินนะครับวะเท่าแก่นั่งอยู่พุ่นนะครับ เท่าแก่เมยคักมาเนี่ยที่กระพุด ประมาณสองร้อยตันนะครับ
เรามาปรุงกันนะครับ
แม่นไอ้ก็ประมาณนั้นนะ
นะครับผงชูรสนิดนึงนะครับ
ไอ้ก็น่าจะห้า
ผงชูรสนิดนึงนะครับน้ำมันหอยนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมาก
เขาเนี่ย ไม่เกินสามสิบเอ็ดสามสิบสองรอรถเกี่ยวดึง
นะครับ ครับซอสฝาเขียวจัดไปลงไปครับผม
สุดจัง ใบเกี้ยวตื้อ ใช่เจ็ดแปดเก้า
ครับผม อุ้ย
แต่พอคอยแทรก
หอมมาก
แปดเก้าอ่ะ
ชิมกัน อืม
อร่อยมาก
เติมลงไปเลยนะครับกะเพรา
ปลาพร้อมเสิร์ฟ
ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป
ไม่ต้องขาบอลไว้นะ
นะครับนี่ ของเด็ด พริกไทยนะครับพริกไทยสดพริกไทยเม็ดนะครับ
เอาลูกตายไปทิ้งไว้บ้าน
ใส่ลงไป
โอเค แล้วเวลาแม่ครัวไอ้ก็ลืมห้าม
อืม
แล้วเวลาแม่ครัว
อืมหอมมาก
เป็นแต่แซ่บใช่ไหมมึงเนี่ย
อื้อหือตึง
บ่มีเวลาเลยมื้อนี้
ตึง เป็นคนลังเขาจัดไป
ปลาเผาเรียบร้อยครับปลาเผาพร้อมเสิร์ฟครับผม
อ่ะโอเคพร้อมเสิร์ฟครับผม
เดี๋ยวปลาไหลอร่อย
อืม ให้ปลาเดี๋ยวกินดู
แต่มันจะเผ็ดมากเลยนะ
อ๋อมันต้องเผ็ดอย่างเงี้ยมันเผ็ดดำอย่างงี้นะแซ่บ
มันไม่เอา ประทานนะ อุตส่าห์มาทำกับข้าวให้กินเลยนะเออแกกินเนี่ยเดี๋ยว
แต่มึงก็มานั่งกับกูดิให้
เดี๋ยวเขาก็
มายไปนั่งนู้น
เดี๋ยวไปนั่งในกันนะ
นะ อ่าเด็ก